ตลาดนัดวัดคลองตันราชบำรุง จังหวัดสมุทรสาคร แหล่งช้อปปิ้งของกินของใช้ที่มีบริเวณกว้างขวาง จากปากทางเข้าเดินเลี้ยวมาไม่ไกล ก็จะเจอกับบูธของเพื่อนช่างของเราท่านหนึ่ง มาเปิดบูธตามนัดไม่เคยขาดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุเทพ ทรัพย์วิไลพร เป็นช่างมาตรฐาน PSI ดูแลอยู่แถวเขตสมุทรสาครกระทุ่มแบนครับ
จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของช่างสุเทพ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ชีวิตเดินทางมาถึงจุดที่ต่ำที่สุด วันนั้นถึงได้รู้ว่าตัวเองใช้ชีวิตผิดๆมาตลอด
ผมไปขับรถ10 ล้อ ก็ตอนนั้นอยากจะเท่แต่ก็รายได้มันน้อย ก็มันไม่พอเลี้ยงครอบครัว คือจนขนาดแบบกินข้าวห่อเดียวกัน2 คน มันก็ไม่อิ่มอ่ะ ผมก็เลยเปลี่ยน ความคิดเลย
ช่างสุเทพมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้อีกช่องทาง คือการเป็นช่างมาตรฐาน PSI โดยใช้วิธีขยันออกบูธเพื่อพบปะลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ และไม่เคยลืมที่จะเก็บประวัติลูกค้าที่เคยมาใช้บริการแม้แต่คนเดียว
ผมก็จะเก็บประวัติลูกค้ามาตั้งแต่ผมเริ่มติดจานตั้งแต่ปี 53 เราไม่ทิ้งเขาเนี่ยเขาก็จะมีความมั่นใจกล้าที่จะบอกต่อ มันก็จะได้ต่อยอดเพื่อที่จะว่า บางทีบ้านพ่อติดก็บ้านลูกก็ มีการปลูกบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะได้ตรงนั้นอีก
เมื่อมีเวลาว่างช่างสุเทพมักจะเปิด YouTube เพื่อเข้าไปฟังนักธุรกิจเก่งๆ ที่พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วนำกลับมาพัฒนาตัวเอง
ที่ผมเข้าไป ดูเกี่ยวกับพวกนักพูดแรงบันดาลใจที่ว่าทำธุรกิจอันนู้นอันนี้หลายๆอย่างที่ประสบความสำเร็จ ก็จะดูว่าเขามีวิธีการคิดแบบไหนอะไรพวกนี้ครับมันบางทีมันมาปรับใช้กับตัวเราเองได้
คงต้องขอบคุณประสบการณ์ในครั้งนั้น ที่ทำให้ช่างสุเทพเปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิง
ผมคิดว่า บางครั้งเราสนุกกับชีวิตเราก็ลืมนึก เวลามันเดินเร็วนะบางทีเราไปติดจานเนี่ยเราก็อยากได้เยอะๆเนาะแป๊บเดียวหมดวันแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับเปลี่ยนไปในทางที่ดี สุดท้ายอยากจะฝากลูกค้าทุกท่านมาใช้บริการได้ครับ กับช่างสุเทพ ทรัพย์วิไลพร ก็ให้บริการรับติดตั้งจานดาวเทียมให้คำปรึกษาแก้ไข ดูแลหลังการขายด้วยครับ
ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยน ผลลัพธ์ก็ไม่มีวันเปลี่ยน เป็นกำลังใจให้เพื่อนช่างทุกคนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ทำได้สำเร็จสมความตั้งใจนะคะ